ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสามิตรวันนี้มีพระสมเด็จ พิมพ์แปลกตามาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้เป็นพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์ คืออันนี้ผมก็เรียกขึ้นมาเองอะครับ เพราะว่าไม่เห็นมีใครพูดถึง แต่ว่าที่ได้มาก็ เห็นว่าแปลกตา แล้วก็นำมาดูนำมาพิจารณา คือด้านหลังนะครับ ตอนผมได้มาผมไม่ได้เห็นเป็นหลังก้างปลาฝังก้างปลาแบบนี้หรอกนะครับ ตอนผมได้มาเนี่ยเขาใช้ปูนแดง พอกไว้ที่ด้านหลังเพื่อปิดรอยก้างปลา ผมเดาว่าเขาคงมองว่าถ้ามีก้างปลาแบบนี้อาจจะขายไม่ได้อะไรประมาณนั้น ก็เลยใช้ปูนแดงครับ พอกปิดไว้ แต่ว่าผมมาเช็ดแล้วก็มาสะกิดออกไปหมดแล้ว คือตอนแรกพอมาล้างก็เอ๊ะทำไมปูนมันร่อนออกมาเรื่อยๆร่อนออกมาเรื่อยๆก็ก็เลยแช่น้ำอุ่นนิดนึงอะครับ แล้วก็แปรงเอาปูนแดงออกไปหมดแล้ว ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย พิมพ์แปลกตา แต่ว่าสิ่งที่อยากชวนให้ดูคือ เรื่องของภาพจากกล้องกำลังขยายสูงที่เมื่อดูที่เนื้อดูที่ผิวครับ เราจะเห็นคราบ เราจะเห็นการฟูขึ้นมาที่ผิว ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจครับสำหรับคนรักคนชอบพระสมเด็จเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยากชวนดู อยากชวนดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับพระแบบนี้ คือผมคิดอย่างนี้นะครับ ใครจะทำพระปลอมพระเก๊เนี่ยแล้วสร้างพระ นอกพิมพ์พระแปลกๆแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า มันเสียแรงเปล่าครับทำโอกาสจะขายเนี่ยมันก็ขายยากกว่า แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเอาเนื้อเอามวลสารองค์นี้ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันทำได้จริงเนี่ยไปทำพระพิมพ์ใหญ่ ไปทำพระพิมพ์นิยมขึ้นมาเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีครับ เพราะฉะนั้น ตรรกะวิธีคิดแบบนี้ก็น่าสนใจว่าเอ๊ะของแปลกของแปลกตาของที่ตลาดเขาไม่นิยมเนี่ยโอกาสจะเป็นของดีของพิเศษเนี่ยมันก็มีสูง อันนี้ก็คิดแบบตรรกะของคนรักคนชอบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านอื่นคิดแบบผมไหมเดี๋ยวเราลองพิจารณาภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันครับว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันน่าสนใจแบบไหนแต่ว่านิดนึงครับนอกเรื่องหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับ การที่เราจะสะกิดเอาก้างปลาตรงนี้ครับไปพิสูจน์อายุเนี่ยก็สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นกระดูกเพียงแต่มันก็ อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นักเพราะว่าการใช้กระดูกการใช้ก้างปลาตรงนี้เนี่ย มันบ่งบอกได้ถึงกระดูกมันบ่งบอกได้ถึงอายุของก้างปลาแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ชี้ชัดว่ากระดูกหรือก้างปลาตรงนี้มันจะเป็นอายุของพระสมเด็จ นะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของผม แต่ผมเองครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องพระสมเด็จ ฝังก้างปลามีจริงหรือไม่ ทันยุคหรือไม่อะไรแบบนั้นผมเองผมไม่ได้เน้นตรงนั้นเป็นสำคัญหรอกครับสำหรับผมเองเนี่ยผมไปดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการที่เกิดคราบการที่เกิดการฟูที่ผิวอะไรแบบนี้มันเป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จมันเป็นเสน่ห์ของพระเนื้อผงที่สำหรับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบดูผมชอบส่องผมชอบ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ต้องบอกว่าเอ๊ะของใหม่มันไม่เห็นมันไม่มีก็ถ้าใครชอบเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับพระสมเด็จพิมพ์แปลกตาองค์นี้ครับที่ด้านหน้าเป็นกรอบเถาวัลย์ที่ผมว่าเนี่ย นี่ฮะพอเราขยายเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการเกิดคราบขาวการมีน้ำมันซึมๆสีส้มๆอยู่ภายในแบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าแบบนี้เราจะเรียกอะไร คือการที่จะใช้ ปูนพลาสเตอร์มาทำให้ภายในมีสีเหลืองอมส้มสีน้ำมันแบบนี้แทรกซึมอยู่ผมว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วจากการที่ผมสังเกตว่า พระที่เป็นปูนพลาสเตอร์ครับ ส่วนใหญ่เมื่อผ่านการล้างเมื่อผ่านการเช็ดอะไรหนักๆหน่อยเนี่ยครับ เนื้อเขาจะหลุดออกมา คราบขาวๆจะหลุดติดออกมาติดสำลีเลยครับ แล้วสีส้มๆซึมๆแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็น คือส่วนใหญ่ถ้าในมุมของผมนะครับผมเห็นสีส้มๆเหลืองๆแบบนี้เนี่ยผมกำและ ผมชอบใจแล้ว แต่ว่า องค์นี้มันมีจุดที่ต้องบอกว่ายิ่งแปลกตาเข้าไปใหญ่ คือเรื่องของการที่ฝังก้างปลา คือการที่มีตรงนี้ครับมีก้างปลานี่ก็โอ้โหถกเถียงกันเยอะมากแล้วครับว่ามีอยู่จริงไหมอะไรไหมอันนั้นก็ว่ากันไปครับ แต่สิ่งที่จะชวนดูคือเนี่ยครับ คราบขาวที่เกิดขึ้นที่บางท่านเรียกว่าแคลไซต์เมื่อก่อนเราเรียกแป้งรองพิมพ์อะไรแบบนี้ครับ ขึ้นขึ้นมาเนี่ยทับซ้อนกับลักที่ลงอยู่ที่ผิวแบบนี้ โอ้โหผมว่าแบบนี้อะครับสวยงามนี่คือเสน่ห์ที่ผมบอกว่านี่คือเสน่ห์ของพระสมเด็จครับ ถ้าเรามาดูเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกดีล่ะครับ อย่างน้อยก็ตัดเรื่องของพระเรซินออกไป อย่างน้อยก็ตัดเรื่องของพระเนื้อปูนพลาสเตอร์ออกไปครับ แล้วก็มาดูว่าเอ๊ะแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไง ใครเป็นคนสร้าง แล้วสร้างแบบนี้ สร้างด้วย พิมพ์ทรงที่อลังการ เป็นพิมพ์ทรงที่ต้องใช้จินตนาการในการแกะเพิ่มเติมเข้าไป มีความพิเศษ มีขนาดที่ใหญ่กว่า ใช้มวลสารเยอะกว่า ผมมองว่าถ้าไม่ใช่วาระพิเศษ ถ้าไม่ใช่การสร้างเพื่อ แจกในวาระพิเศษ ไม่ได้เกิดพระพิมพ์ทรงแบบนี้หรอกครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ด้านหลังนิดนึง เนี่ยครับ อันนี้คือก้างปลาที่ผมบอกว่าฝังอยู่ที่ด้านหลังพระสมเด็จ คือก็มีการหลุดล่อนออกไป อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับว่า คนที่ขายพระให้ผมเนี่ยใช้ปูนแดงเนี่ยครับ พอกปิดตัวก้างปลาไว้ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมมันมีปูนแดงๆมาแปะๆอยู่ก็ดูตลกดี แต่ว่าก็ชอบด้านหน้าครับว่าแปลกพิมพ์ทรงแปลกดีก็เลยเช่ามา พอเช่าพอมาเช็ดมาล้างก็เนื้อปูนเนี่ยฮะปูนแดงๆยังมีหลงเหลืออยู่นิดหน่อย พอปูนแดงออกไปอ้าวเป็นก้างปลา นะครับ แต่พอมีกล้องกำลังขยายสูงแล้วมาขยายดูครับ แบบนี้ก็โอ้ชอบอกชอบใจครับ ผมว่าแบบนี้ก็มีความพิเศษอยู่ในเนื้อพระให้เราเห็นว่า มันมีการงอก มันมีการเกิดขึ้นทับซ้อนของ คราบแป้งคราบขาวที่เกิดขึ้นที่เราพูดกันว่าเป็นแคลไซต์เนี่ยครับ แบบนั้นมันคืออะไร แล้วถ้าไม่ได้เป็นพระที่ผ่านกาลเวลาเราจะเห็นลักษณะแบบนั้นไหม เนี่ยครับ เราจะเห็นฉ่ำๆนวลๆ เห็นไหมครับ สีเหลืองๆแบบนี้ มันคือความพิเศษที่ผมบอกว่า โอ้เก็บไว้ก็คงไม่เสียหายอะไรมั้งครับ พระพิมพ์ทรงแปลกตาที่วันนี้อาจจะยังไม่มีเรื่องของบันทึกอะไรชัดเจนนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้เห็นบ่อย ไม่ใช่พระเกลอไม่ใช่พระท้องตลาดที่โอ้โหเห็นกันเป็นเข่งๆอะไรแบบนั้นนะฮะ นั้นเห็นสักองค์หนึ่ง นี่ก็โพสต์ถามหา ว่าใครมีเอามาโชว์เอามาแบ่งปันกันบ้าง นี่ก็ ยังไม่ค่อยได้เห็น อะไรเท่าไหร่เลยครับ ใครมีก็ฝากแชร์ฝาก ข้อมูลไว้หน่อยก็ดีนะครับ หรือใครมีก็ส่งรูปมาดูพูดคุยกันก็ได้ครับ นี่ฮะดูที่ผมบอกว่าคราบขาวแบบนี้ก็สวยงามดีครับ แล้วการที่เราได้เห็นแบบนี้มันไม่ได้เกลอไม่ได้เห็นเยอะในพระหลายๆองค์นะครับ ผมมีพระสมเด็จเป็นร้อยๆองค์เนี่ยถามว่ามีแบบที่ทำคลิปมาให้ดูเนี่ยกับ คัดเฉพาะ ที่ว่าไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็มีจุดที่น่าสนใจเอามาพูดคุยเอามาแบ่งปันกัน เดี๋ยวผมให้ดูที่ขอบข้างนิดนึงครับ นี่ฮะด้านข้างก็ยังมีเรื่องของปูนแดงเลอะๆอยู่บ้าง แต่ว่าก็น่าจะเลอะมาจากการที่อยู่ในกรอบด้วยนะครับเพราะว่าเลอะเลยมาที่ด้านข้าง คือเป็นพระที่ อัดกรอบอัดพิมพ์ชัดเจนเป็นขอบเรียบอะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นรอยตัดไม่ค่อยได้เห็นรอยยุบย่นที่ด้านข้าง ผมสันนิษฐานว่าเป็นการ กดพิมพ์ ในบล็อก เมื่อพระหมาดก็ เคาะพระออกมาเลย นะครับไม่ได้มีการตัดที่ด้านข้างเราก็จะเห็นความเรียบแบบนี้ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ พระนอกตำราที่ มีความพิเศษอย่าเพิ่งมองข้าม ลองหาความสมเหตุสมผลดูครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นพระเก่าได้ไหม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ